สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวชุติมนต์ยังไวนะคะ นักศึกษาปริญญาโทโครงการสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ รุ่นที่ ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะดิฉันนะคะทำงานอยู่สายงานอีคอมเมิร์ซนะคะในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งงานของดิฉันนะคะใช้ความรู้ในเรื่องของธุรกิจนะคะ เทคโนโลยีและการสื่อสารพบเจอผู้คนมากมายค่ะ ซึ่งมันทำให้ดิฉันมองเห็นว่าการพัฒนาท้องถิ่นนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกับธุรกิจและก็เศรษฐกิจดิจิทัลได้นั่นเองค่ะ สาเหตุนะคะที่ดิฉันเข้ามาเรียนในโครงการสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนี้นะคะ เพื่อที่จะต่อยอดองค์ความรู้ของตนเองให้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่เพียงแต่ในเรื่องของธุรกิจนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของมติของสังคมนะคะ ชุมชน แล้วก็การพัฒนาประเทศค่ะ เพื่อที่จะให้ตนเองนะคะ มีองค์ความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปรับใช้กับงานของตัวเองได้ยิ่งขึ้นค่ะ ความประทับใจนะคะที่มาเรียนที่นี่นะคะจริงๆประทับใจหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะคะ เจ้าหน้าที่โครงการนะคะ หรือว่าอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆนั่นเองค่ะ เพื่อนๆที่มีประสบการณ์หรือว่าพื้นฐานจริงๆนะคะ ก็คือมันทำให้บรรยากาศในห้องเรียนของเรานะคะ มีความคึกคื้นนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยองค์ความรู้ใหม่ๆเลยค่ะ ได้ความรู้จากอาจารย์สอน แล้วก็ได้ความรู้จากประสบการณ์ที่การทำงานของเพื่อนๆที่แท้จริงค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการมาเรียนโครงการสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะคะ ก็คือได้มุมมองใหม่ๆเยอะมากค่ะ ที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ปัญหานะคะ การคิดอย่างเป็นระบบนะคะ การมองการพัฒนาท้องถิ่นในหลากหลายมิติค่ะ มันทำให้สามารถประยุกต์ใช้นะคะกับสายงานอีคอมเมิร์ซของดิฉันได้ โดยเฉพาะการพัฒนาธุรกิจนะคะ และการพัฒนาชุมชนให้เติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ